ไม่รู้ มันจนจนมันโลเลยแหละ
อากาศมันนี่กันแหละ
เย็น
ถึงบริการหลังชาติก็ไม่กวาดให้เลย
มาคือแรงจนเย็น
อืม
โอ้ได้ยิงเยอะลงเพื่อเลยเลยอ่ะ ย่างตาป้องเลย
เย็นเลยมันก็เด็ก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 
เอออะไรวะ
เย็นเลย เออจำจำจำได้ไม่ได้อุดนุนมั้ง
ไม่เอาเกลือที่
อะไรคนน่ะ อะไรคนไม่ใจมันแปลก ลุดมั่ง กว้าง
คนมันตกมา พอคนไม่ตกยางไม่ออก
เนี่ยบอกว่ากระตุ้นเราบอกเครื่องร้อนนะเย็นร้อนเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เดี๋ยว
เริ่มแล้ว
ออกเครื่อง
เออ
มันก็มันเดินทุกวันมันเอาออกของก็จำโลมอคนเดียว
เรื่องครบเรื่องแค่อย่างแบบ
นั่นไม่ใช่โอมอ
ก็ว่า
มันล้มช่วงโก้มั่งไงลูก
ว้าย
ไม่รู้อ่ายังไอ้ วิ่งวิ่งเลย วิ่งตื้อดิ
อ๋อก็ตีนเลยนะลุดเอามือลุดกันไปตา
ปัตเตอร์กาก
เกี่ยวเกี่ยวในบุ้งนี่เดี๋ยว
เอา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 ต่อมาต่อไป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 เอาต่อไปต่อไป ต่อไป
น่าจะช่วยทุ่งมันไม่ปลื้ม
เอออันนี้เออพนันนะ
เด้งเด้งมันจะรักดี ดีไปแล้ว
มันไม่มันไม่ปักวินกันเนี่ยเดียวต้องปักใจ
นั่น
ใจวินนั้น ซึ่งมาควันพัตเตอร์มันไม่ก่อยรูด
เองเองเอาเองเอาเองโอ้
โอ้
โอ้ยอย่าบัง
โหเรือเรือ
โห
หัวเรือไอ้เบา
ปะโต
ได้ไหม
ต่อไปกับเขานะ
อันเนี้ยมันไม่เย็นเลยอะเดียน
ร้อนแล้วเครื่องร้อนแล้ว
<laughs>
บิด
ของผมมันตัวใหญ่เนี่ยจนอยู่ปะเนียน ตั้งแต่เปิ่นป้า ตอนนี้ก็เปิ่นตัวปบตัวไม่เดินเลยจ้าเอ้ยเหนื่อย
แดงหญิงเรียกว่าก็เปื่อเลย
หืม
หญิงชนหญิงเรียกว่าก็เปื่อเลย
มันเย็นแล้วป่ะ
ไม่ว่าเรือรอบๆอื่นๆก็ดิ
ตัวเดียว ตัวเดียวน้อยหลังชาติมัน
ไม่คือของเรามันวัวมันอยู่กันมันน้อยวัวมันเท่สี
ฮะ
ซึ่งมันกันมันน้อย
ไอ้ตั้งแต่หลังชาตินั้นใหญ่ไปหน้าเลยโคตรเลยนู้
มันได้ สี่ปีแต่คนที่สิบสามพฤษภา
โอ้เงียบ
นี่บังแม็กเลย
เพิ่งมาได้ว่างอะตอนนี้ว่าคงย่อยตัวดำมันเลย
อืม เอาอะไรย่อย
ไอ้ลูกวัวที่ว่าใจชื่อมาทุกวันนั่นเอง
อืม
ได้ว่างทุกวันเลยครับ แกว่างมาตลอดทีนี้
ดงนกอะ
หยอโอนหน่อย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 อ่าโอนหน่อยเอาเอาเอาอะไรไก่วินแก๊งว่าเกยกัน
ไปดู
เอาบัตรวินบัตรวินบัตรวินกันเอาวัดวินกันวัดวินกันวัดกันเลย
เดี๋ยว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 ก้าตายก้าตายก้าตาย
หึ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ติดติดเขาอยู่เลย
ติดตายติดตาย
มามามันอยู่ว่างเขาแหละไม่ได้ไม่ได้ปั่นดิ อือหืออือหือ
อืมเรื่องอะไร
โอ้โหตังปิดดิ
โอ้โห
ตั้งพิษตั้งพิษ
เนี่ยตังปิดทุกแคว้นนะเดียน เอา ลื่นนะว่าจะเตือกปิง
ลื่นลื่นเตือก
ปิงปิงรูด อ่าหรือมันเลยเรียน วันนี้ยังกวัดถ้าว่ายังกวัดมันมีโอกาสยังวางได้เลย
หืม
ว่าถ้ากวัดยังวางได้เลย เพราะว่ามันยังชน มันตัวเพราะว่า ของเรามันไม่ไม่ไม่
ต่อไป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 
มันไม่ มันไม่กวัดกันตัวลัง
ต่อไป
ก็เราอย่าว่างก็หยอดว่างก็หยอดนี่
แต่ว่านู้นผมตัวใหญ่แต่ว่าวันไหนว่างไม่ดื้อเลย แต่ถ้าผมว่างทำเหยียดแม่มก็บอกโอ้นะว่าวันหลังมันก็เดินเลย ก็บอกว่า แต่ถ้าว่าวันไหนไม่ว่าว่างตัวนั้นไม่เดินนี่ทำเพื่อไม่เดินหน้าเลย ว่างตัวตะก้อยก็ไม่เดิน แต่ถ้าบอกว่างทำไม่ว่ามันทันทีเลยบอกโอ้อย่าลบนะว่า เดินเลย ก็ถึงกับบัลลิงเลยเขา มันแปลก ว่างทำกวัด แต่วันไหนมันว่างไม่ตัวนั้นไม่กวัดไม่กวัดได้ แต่ถ้าบอกว่างทำมือกวัดเลย อืม ไอ้นู่นกินไว้นี่มา เอาไอ้ไอ้ผู้ <coughs> กำลังทดไม่ทัน
ลงลุ่มพอดี
อืม
เอา เอา
อืม มันเลยเว้ย
รุดแล้ว
วิดวิดเลียว
ขึ้นบนได้ไหนไอ้บ้าเนี่ย
ตกลุ่มเดือนคนเนาะ
ลองบน ฮะ
ลุ่มลงลุ่ม
ตกลุมตกลุม
ปัดปัดลุ่มกันตั้งเจียวันอยู่กัน
มันแต่ว่า ทอดอ๋อ
เจียวันอยู่กันเนี่ยเดี๋ยววันเก้า
ผมไม่ต้องสนใจ
บางพูดบางกลางเลยเดียว
เอาเลยทำงานแล้วก็ เอาเลยครับกีบเลยอ่ะกีบเลย ทำงาน
ใช่มันหมูเว้ยมันมักปน
ทิ้งร้อยยังไง
<laughs> เอาวัดกันเอา วัดกันเอา
ทิ้งร้อยยังไงทางนั้น
ไม่ถึงอย่างนี้แบบเห็นจุนปิ้งปิ้งก้อนเลียวโต
ปิ้ง ปิ้งเลย
ปิ้งอะบอกเพื่อนโต <coughs> มันก็เลียว <coughs> โตแล้ว
โอ้ปากปากเลยควันเดียว
เสียงดังอะ
ได้หนึ่งอ่ะ
นี่แปลงโลไม้หลวกตัวนั้น <coughs> เอาพอไม้หลังราดอะไรจับกองหึงอ่ะ
<laughs> อะไร
อะไร
ใช่
ใช่
ไม่วางดีตายพอไปจนถึงแปรทุกที่ไอ้หลังราดนั้น ก็ผมว่านี่มันไม่โลกตัวนั้นแต่แต่นั่นคือมันมันมองมาเลย ผมจำนวน
ถือว่าว่ามัน ว่ามันก็เป็นเป็นเพศนี่
แต่ว่ามันมาข้อเถอะแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวมันทำ
วันนี้วันนี้
มันไปฮะตกลงมั้ง
มองกระจุน
มันกระตุ้นกว่านะตรงนั้น
ไปเจอแมวมาจากไหน
เลี้ยงเองเลยยังไงล่ะ
ตัวไปตั้งเขาเลย
อ่ะ มองตามอย่างทางด้านนี้
มาเด็กขึ้นไม่ได้นอนที่เอ่อ ก็ตกนักว่าเราจะไม่ได้นอนที่คือ
หนังตั้งอุปกรณ์ใช่ไหมวะมาแต่แต่หนังช่วงบอกกับแกนเติ้ลกันนี่ นี่ บอกบอกว่าเรายืนในกลางคลอง คือเราเลี้ยงแบบบ้านๆเลย คือเราจำลูกหลานแต่ป่าหม้อได้เลยแต่ของวัวผม
มันไม่ต่างกันเลยกว่าวัว
อืมมาเพราะเราตามลงไปริมคลองเจ้าว่าบอกว่าน้ำนักอยู่
จัดมึงลาวอ่ะลาวกูละ บ้านมึงกูไม่กลัวไหม
นี่ตัวยัดผมเบื่อไปนี่เดี๋ยวตัวตันตาชัดจะมาผมดึงมานี่เลยนี่ ตัวไปลองผมอยู่ตอนนี้
ลอยโล่งไปเลย
นี่ผมดึงปั๊บนี่ค่อยหวานตัวที่เลย
เห็นว่าตัวเจต้นต้นมามันไม่จนง่ายเลยไปล้างอย่างเดียว
ไม่ทำเลย
บนงูแปรกันละลายเลยกินแล้ว
ไม่โตไม่ได้ ขึ้นมาแล้ว
วันแล้ววันแล้ว
รุ่นอะไรนะ
อ๋อ
ถอยไปนั่นต้องตามกับเขาไอ้วัน เดินไปเรื่อย
เจ้าว่า
ตัวตัวตัว
ตัวปลายยอดกลมๆมัน
ตัวกลางนะ
บอกไปล้างกับเปียบไปล้างกับเปียบไปหยุดไร
อย่างเดียวนี่ต้องอย่าประเภทลืมมันบางตัวพอเปิดไปลั่งลืม มันหยิกอีอีอีก็ไม่อย่างเดียวนึงลืม ลืมไปยศเลย
เก้าสามหนึ่งพวกเราตัวนั้นเด้อ
โมโป้แต่กาดกำลังมาจน ว่าผมเดาว่ากาดเขากำลังมาจน
เพราะนั้นถ้าเราก็จนกลางเดือนไปแล้วถึงไม่ใช่ทางซ้อนกันนะวางแล้วก็เลยเว้ยอย่างเงี้ย
วางกาวตีเลย
อืม จ๋อ
โอ้
บาเสียข้าวทิ้งกันเลย
ตัวเย็ดโตตัวนี้เอง เอาดูรุดเลย รุดตั้งยวง
มวยเม็ดที่แม่ว่า
ฮะ
เขาว่างเล็บเลียว มามาช่วยช่วยเจ๊ตีมุกตา <coughs> อ๋อรู้เรียน อ่า
ไม่เลยไม่
อย่าไปลือเขา
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
อย่าไปลือ
เออเออกอดกันเอากอดกันเอา กอดกันเอากอดกันเอากอดกันเอาเอา
ไอ้ว่ากูเล่นักบุ้งวันนี้
เฮ้ย
ผีไม่ก็ร้อนนักบุ้ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ
ชอบผู้หญิง้ผมมาเปิ่นไอ้เปิ่นโต
ย อ่า เออ
ไอ้เรื่องก็ลุกดี
ไอ้ยาย
เรื่องก็ลุกดี
ไปโก้ลา
มันเว้อวันนี้เว้อ
เออถ้ามันเดินไงเบ้อมันเดินแขนไก่ชี้ก็หกได้
เล่เจ้าบุ้งยมยม
อืม
นี่ป่าว่าออกเดินตีกาวกว่ากาวถึงแล้วเปล่า จริงๆผมรับจากกระจางเลยไม่ยกขึ้น
กว้านบุ้งยมยมเม็ดต้องวงตึงๆหัวแก้ง
ว่ามันเป็นเบาหวานเลยปะนั่นเนี่ย
สิบห้า ว่าไม่ที่แรกสองดาวที่แรกไม่นับเพราะว่าตัดออกไปไม่กวาด
เออไม่ก่อน
นี่มันนี่มานี่มาท้ายตอนกวาดกันสิว่าไอ้สิบสี่สิบห้านาทีพอดี ไม่ตัดยี่สิบได้ แต่ตัดไม่ได้ท้ายตัวทับเก้าเลยเดียวที่ซึ่งมันตัดปน เซ็ง
เอาได้กาดิกัน
เออ
มันตัดเนี้ย
ไหนว่าตัวเก้าพอดี
วิดีโอตัดเนี้ย
หรือว่ามันตัดเลยว่าใช่ครับอ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อเกี่ยวมึงเกี่ยวกูเกี่ยวมึงเกี่ยวกูเอา
อ๋อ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  อ๋อ อ๋ออ๋อ
กวัดละร้อย
<coughs> แต่นี่ก็มีทำเหมือนตึงก็ไปเกี่ยงไงเหมือนมันอยู่คนพิวหลังจากนี้
เนาะ
อืมไปตึงกับเปือนกุบตุ้มนี่
อืมเปิดแล้วลูกวัว
เขาเราเขาเราก็แล่อ๋อในเด้งนะ
อืม
เอา
อันนี้มันเละถึงกาว่า
อ๋อนะแต่ว่า
อันนี้เละเละปูเปียเนื้อได้กะ ไอ้บางจ้าเนื้อนวลกัน
นี่มันมันเก่าแต่ถ้าบอกอยู่ตัวเพื่อน
โอ้โห
ดอกลอยเลย
แต่ธรรมดา
อย่าอย่านอนละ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  <laughs> ล็อกกอยบนละ
แล้ว แล้วก็
เนื้อมันเมื่อผมเลยตัวใหญ่เนี่ยผมไม่นอนนอนวิ่งเปือนโกดโกอยู่ ที่ที่จัดเออ ปิงไอ้เบือนป้าเหมือนไม่ว่าเปลือนมันก้มล็อกติดอยู่
ไอ้ยาย
สิ่งนี้ก็อ่ะก็อ่ะก็สิ่งเดียวพอ
ตาตาเหนือตาตัวในเด้งนะ
อืม
ในเด้งตาเหนือตาตัว
มันว่างไม่ว่างมันจะดูคนเดียวแล้วถ้าว่ากับเขา
ไม่ว่าแต่จนตาเหนือตาตัวนะ
อืม
ผมบอก
ถ้าว่าไม่เราไป
เมื่อนว่างอะพอได้รุ่นนะ
นั้น แล้วก็เราออกไปก็ที่หมายว่าตัวนี้
เลยนี่กับนัว
ให้บอกก่อนนะว่าออกก็คือเออว่าเราก็โทรมาให้ตัวแรกต้องเดือดร้อนนะ
กับก้องใจตามมาติดเตอก้องย้อย อันนี้ยัยอ่ะ
เราว่าเนี่ย
ก้องใจก้องย้อยไอ้ลูกดางนี่เขาดันนี่กับก้อง
โอ้เรานี่อืม
อันนี้นะเนี่ยกูว่างอะไรมึงคน
อันนี้ยัยมา
เออ ถ้าบอกก็เราออกบอกว่าเออเราออกรอบนี้ก็คือ
อันนี้เป็นตัวปีนิดนึง
แต่ใจไม่ต้องว่างของผมเดี๋ยว มันเขามันการเลือกมากนะ
ต้องตัวที่เลย
มันเนี่ย ไอ้นู่นมันอย่างว่าสั้นด้วย
อ่อนกันนะ
โอนกัน โอนไปเรื่อยหลายนั่นก็ แต่ทางชาตินี่กูกีนะแต่ว่า อันนี้ก็โอนนั้น
อันนั้นอึงป่าก้องแกมก้องแกมมาว่างอันนั้นว่างก้องใจย่อแกตาย่อตัวเติบ จ่าตัวเยจักก็ยืนไม่ได้เลย แต่ตัวเยก็ไม่จักตัวเติบฝั่งแรกเลยนะ <laughs> ก้องก็ยืนได้อยู่ก้องใจยืนได้คือแบบ อ๋อจ่อ มาป่าว่าไป นี่
เล่นนิดเดียว
นี่เลย เราไปอ่าขาด
รับไป
อ่าเลี้ยวกันเอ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 าเลี้ยวฮะ จ้า
เออโยนเลยโยนเลย
ได้เหนือร้อยเว้ยวันนี้
โยนเลย
สร้างพ้นขวัดแล้วเลยเจียวขวัดกันมันเลยวะ
อืมกดตัวนะกด
เออ
นี่ถ้าว่าเดี๋ยวน้ำไม่ได้ว่างไป สักเดี๋ยวต้องเดี๋ยวมาวางกับกดกันแล้วนี่
มันไม่มีหัวว่างเบอ
ก็เราเวทมันน่ายากนะเขามันมาถึงเวทมันไม่ใช่
น่าจะปั้นอยู่ด้วย
อันเลยว่ามัน เวทมัน ตอนนี้นะเบอร์นี้ทีนี้ก็น่าจะ อะไรก็เพื่อนเลยนะ
แต่ว่าที่เขารวมอยู่ตัวถ้าว่า
ร้องเพลงก้องกู ร้องเพลงกูมี
ไม่เม็ดโลกไว้ร่องแปลงใช่ไหมเท่าไรก็ไม่โป้ไอ้กดไป ดูเดือดอันนี้ดูเดือด
วันนี้ไม่ไม่คุ้นแต่ว่าต่างๆแก่คนโอ้ไม่ไม่นะ
ใส่ข้าวตาเลยอ่ะถ้าตรงนั้น
ถ้าเอ่อแต่นึงก็ก่อนก็ก้อยคนคน
ก่อนไปก็ไว้เลย
เออ
ไม่ใจลูกบ้าไปตุกว่าไม้แต่ก็ทำไม้ยางมั้งมันไม่ไปตุก
ใช่เลย
นี่ก็เดียว
อืมหัวหมาย
วัวไม้เลยนั่นอ่ะวัวไม้
มันโกได้นานเลย
ไม่ไอ้ตาแต่ว่าเขาปาดอันนั้นนั่นคือติดไว้นั่น
อ่า
ครับ
ได้
มันดงอยู่นั่น
มันกินดีอารมณ์มายัง ติดอยู่นะ
ไม่ก็ตั้งติดมา
ต้นติดร้อย
ควันลอย
ปอกกวาดกันแล้วกวาดกันรอดเลยนะ
ครับ
ไม่หยุดเลย
โลโก้ไม้เทียมไม้เทียมไม้ไม้เทียมเขา
มันไม่เตรียมอย่างก็นะเดี๋ยวผมที่ไม่ได้อย่างก็มาเตรียม มันแทบตา
เตรียมแซบตา
แทบตา มาเตรียมมัน
หมายหมายเทียมนี่ปลดเปล่านี่อย่าไปก็ว่า มันไป
กดเปล่าจงว่าที่ได้ให้บอกว่าเป็นเชื่อได้
เอาเป็นเนื้อ
เออ
แล้วผมไม่ใจโคจะโคไม้น้องได้งา
เอากันเลยเลียวกันเอา
แล้ว
อืม
ไอ้งาทำทำควัน
ต้นว่าผม ก็
ไอ้โบ
หมายอ้อม
โบ
ครับ
หัวเดินไม่รอดเลย
โบไม่ดีนะ
ครับ
ไม่รู้ มันแกล้งไหม
กอยแล้วนะ
หมายหมายอ้อม
อ๋อ
แม่ว่าบุญก็แต่งหมายอ้อมซึ่งผมเอาเทดันมาแล้วมันหยุกยุ่งดีได้ใช่ไหมนะ
ครับ
ซึ่งเอามาตั้งก่อนมาลุงจ่ายมันหัวเดินไม่ได้บโตโจมมาฉีดยา
<laughs> อืม
กล้าแกล้งไหม
ปวดคอแล้วนะ
ไม่กล้าแกล้งไหมตึงเดินกันไปหน้าก็ไม่ได้ไปหลัง
เออ
มาเลย
ก็ไม่ได้หมายอ้อม
มันมันได้อยู่มามาหนูก็ว่าว่าที่กดก็ได้นักเดียวนึงแต่ว่าอย่าน้ำ
อืม
อยู่เม็ดเลยแต่ถ้าพอนานๆเทียบตามมันกัน
หลังจากนั้นก็คือไม่ย้อนมือมาเลยเอามายางไป
ผมเลยยายายาเดี๋ยวมันกินเนื้อยารถ
มาเที่ยมมามาเที่ยม
มาเตรียมแซบตา
เนี่ย
มาเทียมกับเทพตา
เนี่ยไม่คือ
จะตากันเนอะ
ครับ
แต่ถ้าว่า
มาย่างดีด้วยเหรอ
มิ้น
ไม่ผมไม่ใช่โคมันมาเปรี้ยวๆแต่ผมได้ยาบอกโคมันไปเป็นไกลอย่างนี้ผมได้ยากลับไปตอบยามันปู
ผมเคย
วันแล้วก็เป็นโมง
เคยขอกันมาโทนก็เทบตา
ไอ้นี่มาบดได้ยาเดี๋ยวมันเป็นควันยาก็มาแล้วไม่ใช่เจ็บเลย
มาโทนเคยขอกันเทบตากันมาเที่ยวนับนึงเลย บางตัวทำตาหมุยรอกันดู มาเที่ยว นั่นนั่นนั่น ว่าว่าได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงเว้ย
เออนั่นเอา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 
มาแล้วมาแล้ว
เอา
อ่านั่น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 
ข้องใจเราป้าไม่ย้อยที่มาในการเขารุดพล
ไม่กับผมบ่ายจนไหนกันหน้า
จ้า
แต่ก็ไอ้ผู้ไอ้ว่าก็ดีกัน เอา
ไม่พลาดลุกไป
ไป
ลุกไป ลุกไป
ตั้งปีก็ยังไงเนี่ยเออ
อย่าไปยอกมันมันตัวเธอเป็นยังไง
มันก็ผมเป็นตัวใหญ่
ลุกไป
จนอยู่ปะนี้ อันนี้ยังแข็งแรงนี่ของผมจนมันแบบนี้ตัวใหญ่ หนุ่มดุ้งดิ้ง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 
จำเจ้าจำม้วนร้อนนี่
วัดกันเอา เออ กำหน้ากำลังมันเลย
กำหน้ากำลังเลย
ปลิ้นน้องนี่วะ อ๋อหาย
ต้องเบอร์ได้เหมือนกัน
อืม
ต้องเบอร์ได้
เรา
ไม่ถึงเลย
เรานอกคนตู้
ตัวได้ลำตัวนะ อย่าไปเนาะ
มันมันมีพวกมันอยู่ในใน ที่ตรงนี้ผมแต่หยุดเป็นกลาง
ไอ้ยอไอ้ยอไอ้ยออุ้ย
ซึ่งแต่เรามัน เล็กมันเจอไม่ไม่ไม่จริง
เยี่ยมที่เลย
อีกสาม
วันที่ว่า เดิน แบบ
เองลั่น
หน้าเรียกว่าฮะ
หมูเล็กๆมันมันมันอยู่มันเปลือมันอยู่ปกตัวมันจะเลย มันเองกลั้น
เนี่ยเป็นเป็นเนื้อกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นกล้ามเนื้อกัน ไม่ใช่เป็นปั้นเลย ยุบไม่เรียกได้ไหม
ตบเผาก่อน
เอาเองวางกันเองไม่ได้เลยคนตัวนี้
ฮะ
ได้ไหมได้ไหมเนี่ยได้ได้หยิบสิ ตอนนี้ติดได้ไหมนี่หยิบหยิบซี่นะที่ ได้ จริงๆบอกบอลท่านที่ว่า ซ่องรอบบอกตัวถุงว่ามาทำสัญญาไหมนะ
เอาตัวนะ
สั่งมันไปล้างงานเลยนะตำเรือเราก็ดีต้องย่นนะ อ่ะ เราไปกัวแล้วนี่มันเกี่ยงวันไหนมาเด้อ
ว่า
ครับไปเกียงกัว ตามที่มันไม่มีมันไม่มีนะไม่มีคนเล่น
อืม
มัน มัน ยิงตรงบอลเดินลาจบเลย กี่บ้าแล้วครับ
เอาหนึ่งดอกน้ำเหรอ
เดี๋ยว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 อ่าโอ้ สุดเบิร์น
หวานเล่นเข้าไปแล้วนะจันมันเล่นงี้นะ ยากอาจารย์
ยอด
เข้าไปโคตร
กูชอบบังกลากู
โน่เนี่ย
ว่าว่าหรือเปล่านี่
ไปเบิดตู้ไปเบิดตู้
นี่รักษาไงวะนี่เป็นนี่วะ
ไอ้เนี่ย
คนจุ๋ยอ่ะ
รักษาแหละ
อ่าอย่างกันอยู่เลยอาจารย์ กันอยู่เลยนี่
เหี้ย
ไม่ว่าฉันทำปีเดียวเลยเอาน้ำน้ำในบ่อไม่ยอมออกมั้ง ผู้บล็อกเม็ดแล้ว
ไม่ยอมเวียดนามมั้งไง
ไปปนี่ยังตามลังกา
เก็บนะครับเก็บแป้มาตัวนี้
น่าจะไปเวียดนามมั้ง
ยา สุดบอดจริงสุดเบอร์จริงกวนแปะ หยิก หล่อหยิก
ก็อีดาวตัวเลย
หยิกหล่อเย็นไหมล่ะ
โอ้ยิงกวนโอ้
ไม่โอ้